หลวงพ่ออุตตมะเหรียญนี้มีความสวยงามอย่างยิ่งและไม่ค่อยได้พบเห็น มีลักษณะเด่นจึงขอตั้งฉายานามว่าเหรียญจมูก USA หลวงพ่ออุตตมะเป็นชาวมอญกำเนิดที่จังหวัดเมาะลำเลิงประเทศพม่า จบปริญญา8ประโยคสูงสุดของประเทศพม่า ได้เดินทางมาจำวัดที่วัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่และธุดงควัตรไปทั่วภาคเหนือของประเทศไทย มาจำพรรษาที่วัดเกาะจังหวัดราชบุรี ท่านได้มาจัดสร้างวัดวังวิเวการามที่อำเภอสังขละจังหวัดกาญจนบุรีได้รับความเคารพเลื่อมใสทั้งชาวมอญชาวไทยและชาวต่างประเทศ ท่านได้สร้างมหาเจดีย์แบบวัดมหาโพธิ์พุทธคยา เหรียญนี้สร้างในปี 2528 เป็นงานกตัญญูกตเวทิตา หลวงพ่ออุตตมะมรณภาพในปี 2549 อายุยืนยาว 97 ปี